ภาพล่าสุดแอฟทักษอรชัดเจนมากทำแฟนๆหลุดโฟกัส สวยไม่ส่างเลยจริงๆแหละค่ะสำหรับนางเอกสาวอย่างแอฟทักษอรที่แม้ว่าตอนนี้แอฟจะอายุ สี่สิบสาม ปีแล้ว แต่ว่ายังคงความสวยความสาวไว้ไม่เปลี่ยนหน้าก็เด็กมากๆมองผ่านๆนึกว่าวัยรุ่น อายุ ยี่สิบ ปลายๆ ยิ่งเวลาที่ต้องออกงานด้วยแล้วบอกเลยว่าสวยออร่ามาก เป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย แถมตอนนี้หัวใจของแอฟยังกระชุ่มกระชวยมากๆอีกด้วยค่ะ เพราะว่ากำลังคุยๆกันอยู่กับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์ซึ่งนนกุลนั้นก็ดูแลแอฟเป็นอย่างดี แถมยังเข้ากันได้ดีมากๆกับน้องปีใหม่ ล่าสุดแอฟก็ได้โพสต์ภาพคู่คุณแม่ วัชสาแอนเดอร์สัน พร้อมทั้งลงแคปชั่นว่า Happy New Year ทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้ แอฟขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดทั้งปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แอฟมอบกระเช้าแบรนด์ของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดแทนความรักความห่วงใยจากใจของแอฟเพื่อคนที่แอฟรัก งานนี้ทำเอาแฟนๆหลุดโฟกัสที่ความสวยใสของแอฟรัวๆเลย ซึ่งงานนี้ยืนยันชัดเจนเลยว่าแอฟนั้นสวยมากจริงๆ คอมเมนต์รัวๆเลยว่า พี่แอฟสวยมากเลยค่ะ พี่แอฟสวยมากๆเลยค่ะ คุณแม่ก็สวย สวยทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ น่ารักมากค่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อแบรนด์มอบให้คุณแม่บ้าง นอกจากนี้ความสวยสดใสของแอฟยังส่งต่อไปยังลูกสาวแบบเต็มๆเลยอีกด้วย